ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องห้าเก้าแปดพารวยนะครับ มื้อนี้ก็ได้เดินทางมาที่บ้านท่าเสียวนะครับ มาเบิ่งที่ว่าเพิ่นได้โครงกระดูกคนโบราณขึ้นนะครับคนแปดศอกนะครับพร้อมด้วยไหโบราณ เอามามื้อนี้ก็อ๋อมีทั้งรถเข่าเนาะครับเนาะมีทั้งรถข้าว เพิ่นก็เปลือกมาเพิ่นก็มาร่วมงานมาเบิ่งงานนี้นะครับ เพิ่นก็เลย เด็กของมานำสงสทนะครับ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางด้านนี้กันนะครับ <laughs> ก็มีพ่อตาท่านหนึ่งมาขายปลานะครับ เพิ่นก็ว่า เพิ่นได้โชคได้ชัยนะครับ สวัสดีครับพ่อตาสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยพ่อตามาขายปลาเพิ่นว่าเพิ่นได้ตัวเลขแนวทางดีว่าซั่นว่าตัวใดกว่าครับจำบ่ได้แล้วดิ
บักแว่เอ้ย
<laughs> ตัวใดครับบัดนี้ จำบ่ได้ดิ
ชื่อชื่อทางล่างไอ้ชื่อ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
เออคันว่ามันมันมันสินั่นคันมันขึ้นไปยังน้อยให้ซื้อเจ็ดศูนย์นี่นั่น
ครับผม เจ็ดศูนย์
เออเราบ้าน
เอา มามาตัวเดียวกันครับแท้ครับบัดนี้
ข้างบนนั่นให้ซื้อ สอง เก้าเจ็ด
สองเก้าเจ็ด
สอง ห้าแปด จบข้าว
ว้ายเอาหน่อยๆไปพ่อมเอาผู้ใดอยากได้ปลานะครับเนาะผู้น่ะเบิ่งปลาพ่อตาพุ่น พ่อตาคนขายปลานะครับเพิ่นให้โชค มาให้โชคเอาตัวเดียวกันอยู่ครับ
เกิดจนดอนห้วยงวดนี่
แต่ว่าสามตัวนะพลาดกันตัวหนึ่งคือของพ่อตาเป็นสอง
เออ
เก้าเจ็ดเนาะครับ
เออ
สองเก้าเจ็ด
แต่ว่าคันในน้ำของเฮาเฮาว่างันเฮาบวชอยู่ว่างันยี่สิบกว่าปี เฮาไปจนใบเฮ็ดศาลาแล้วหกหลังเฮาก็บอกเลขนี่เนาะ
นั่นโอ้ย
ไปอยู่เบตงสามพรรษาไปอยู่เกาะสมุยหกปี ว่าเป็นหอได้พุ่นเนาะ
ครับผมเก่งทั้งบอกเลข
บ่ได้บอกแล้วถูมาถามกูก็บอกจังซี่แล้ว
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพ่อตาครับ
บ่ได้บอกกันแต่กูก็ว่ากูเอาวางสิแล้ว
ขอบคุณมากครับ เอาให้ขายได้เบิดไว้ไว้เด้อพ่อตา พ่อตาคนขายปลานะครับ ลองมึงอยู่นี่ก็ได้เตือนแมนของเพิ่นวันนี้พ่อตานี่มาคือตัวเดียวกันแท้ซะนี่
ใช่
ปันปันนัดกันไว้แล้วบ่มีสิได้เบิ่ง YouTube เนาะ พ่อตาเรามาขายปลาว่าหั่นตัวเดียวกันเด้อ พิษสามตัวหันพิษกันของเราเป็นสองเก้าเจ็ด อันนี้มันหกมันว่า ของเพิ่นเป็นสองแต่ว่าเราก็ว่า เลขสูตรเรามี
หก เก้าเจ็ดเจ็ด
มันมีหกอยู่
เก้าเจ็ดเจ็ดบ่แม่นบ่
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหกนี่แหละ มีสองอย่างลอง
เดี๋ยวสิว่าจั่งใด แต่ว่าหม้องนี้บอกหลาย ผู้นี่บอกหลาย
บอกลายตัวตี
งวดก่อนคือเก่าคือกัน
อืมโอ้ยพ่อว่าเอ้าลังมองผมเข้าไปนี่สิบอกสามตัวเท่าเดียวแล้วก็แล้วเลยสามตัวเท่านึง
งวดก่อนก็ เออ อันนี้เราเราเรา
แล้วก็สองตัวเท่านึงแล้วก็แล้ว
อันนี้เราเราสิย้ายเราย้ายแบบนี้ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นก็เคยนั่นนี่สิแหละเนาะ
ฮะ ไปเบิ่งให้แหม เบิ่งหยัง
เอา สวัสดีครับมาแต่ทางใดน้อนี่ครับ
อยู่ไสล่ะ โอ้ยอยู่เถียงนาพุ่นหวะ
บ่มาอยู่นี่ใกล้ๆนี่ล่ะจ้าอยากเห็น อยู่ใกล้เลยเลยอยากเห็นอยู่ไสล่ะพ่อ
อืม
เพิ่นหามอยู่บ่
เรียกเพิ่นเอาขึ้นเมื่อเช้านี่อยู่ถุงนี่ครับแต่ว่าอันเมื่อวานนี่อยู่ไสบุญ
เอาเพิ่นเอาขึ้นแล้วบ่
มันแก่ไปพุ่นหวะ
พูดนะครับถามเจ้าของเพิ่นพูดนะครับ
เราแก่ไปไว้ ไส
พูดเจ้าของเพิ่นนั่งอยู่สัก
ลุงงัด
ถามมึงครับ
ฮะ อัน กะล่องนะกะลังนะ คือบ่ คือบ่แก่ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งเพิ่นเด้
เข้าเจ้าก็สิมาอยู่เรื่อยๆที่เนาะเคยมา
อืมมาเรื่อยๆ
ผู้ผู้เข้าเจ้าหัวก็เห็นในข่าวนี่
เฮ้
แก้บ่ได้ดอก
ยัง
กรมศิลป์สิมายึด
เออ
เอ้า <laughs>
กรมศิลป์สิยึด เออยึดแล้วเขาเอาไปนี่ ลงหันหันหันทางลงไปหัน
วัดมานี่แล้ว สามสิบห้า สามสิบห้า อืมเสียว่าไว้ทั้งหลังนี่ห้าเมตร
บัดนี้ เอาได้ยังไงนี่
อันไหนครับ
มือนี่ไปจังไดมาจังได
สิไปบ้านดุงเดี๋ยวนี้สิไปหาปู่เด่นไส้พุ่นแล้ว
เอ๊ะ อยู่นี่
ครับ
คิดคิดว่า สิสิ สิคือบ่ แต่ว่าก็ได้ล่ะ
แต่ว่าเพิ่นเคยให้ถือบ่
ให้ถือเอาก็จนได้ว่าสิเฮ็ดศาลนี่ดิ
อืม
อันที่ที่ที่ตาลผู้ผู้นั่น ผู้นี่แหละผู้หนึ่ง ที่สายเดียวกัน แต่ว่าผู้นี้ผู้
ตะตะกำเนี่ย
ตะกามนี่ผู้นี้เราเราเราไปขับรถให้ อาจารย์ให้พระให้หนังสือเราเราบ่บ่ได้ไปเรียน
ครับ
อันอันนี้นำกัน
อืม ครับ
ผู้ผู้ผู้นี้เฉพาะผู้นี้
ครับ
แต่ว่าคืนนี้ก็ว่าเสร็จแล้วว่าผมบ่ได้มาตั้งแต่เฮ็ดได้แล้วบ่เขาเคยเคยเคยเข้าไปจักเทื่อ
ครับ แม่นนี่ดิบ่เคยเข้าไปอีกเด้อ
เออบ่บ่
สมพ่อเพิ่นว่าซั่นดอกซั่น <laughs> ว้ายแม่นแล้วซั่นน่ะซื้อซื้อของเราน่ะละรถน่ะ
เออ อยากเห็นที่ติ
อืม <laughs>
อยากบอกโอ้ยตั้งแต่มือเฮ็ดแล้วแล้วบ่เคยเข้าไปเลย
โอ้ยแม่นทนละซั่นว่ามันเที่ยวเข้าไปอยู่เรื่อยอยู่
อืมมาเที่ยวเข้าไป
เพราะเพิ่นว่าว่าบ่มาหามานั่นละบ่ซั่นน่ะ
บ่ไปบ่จักเทื่อผ่านไปผ่านมารู้จักอยู่ว่ามาเฮ็ดอันนั้นอยู่นี่ไว้นี่ คือคือคือสิบ่เขาคำว่าบ่ยุ่งก็คือบ่ยุ่งไปเลยบ่บ่บ่ลำเลียมไรโลด
อืม ครับ
คือแล้วแนวสิไปโอ้ยจังซี่โอ้ยจังซี่อยู่หั่นมันก็ว่าเจ้าของตน
สมพ่อละบ่สมพ่อเพิ่นว่า <laughs> ว่าอยู่เอ้า ว่าแม่นอยู่บ่ปู่คือว่าว่าไปจังซั่นซั่นดอกว่าอยู่ใกล้ๆบ่เข้ามาจักเทื่อนี่เป็นไปได้อยู่บ่ซั่นนี่จังว่าผมว่า
อืมบ่เป็นจักเทื่อ
โอ้ย แม่นนั่นล่ะแม่นแม่นเรียกเราแนวรถซื้อเอารถ
เอาเราบอกเราก็บอกที่แล้ว
แต่ว่าตั้งสิบอกหลายตัวจั่งซี้แม่นบ่
เราก็บอกที่แล้ว
ก็บ่ถึงขั้นว่าหลายเดะเก้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดหกแม่นบ่
อย่าไปบอกสามตัว ท่านขอสามตัวมันเพียงสั้น
อืม
ขอสองตัวไหม
เพิ่นเด่นสองตัวเพิ่นให้แม่นสองตัวติ
ให้แม่น
ก็
เอาสามตัววันนี้สามตัวมันก็เอาสามตัวนี่ไปสามหกตัวละ
มาตัด
ไปตีกลับอีกด้วยวันนี้
อืม ครับ
มันสิจักตัวหรือสิบสองตัวพุ่น
แม่น เอาคัน
เที่ยงได้สิ
คันนั้นก็เอาเจ็ดเก้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดนี่เท่านั้นตัวติ
มันสิบ่เป็นซั่นนี่มันลางเทื่อลางเทื่อมันบ่มันสับกันนี่
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนั่น ครับ อ๋อแสดงว่าเราเราเคยให้จังซั่นก็ว่าผมงงเอ้าแต่เก่าไปขอทางอื่นเพิ่นละให้สามตัวเทื่อเดียว แล้วก็ให้สองตัวอย่างไรบ่เกินสองตัวแล้วก็แล้วโลด อันนี้คือคือจังส่งหลายตัวแท้ซั่นเนาะแสดงว่าเพิ่นเคยให้จังซั่น
เคยให้จั่งซั้น
ครับ เคยให้จังซั่นแต่ว่าคันซ้ำนั้นบ่ถึงขั้นว่าหลายเดะคันออกถือของเพิ่น คันว่าเพิ่นเคยให้ถือบ่หลาย
แม่นบ่
บ่หลายเพราะว่าสามตัวก็สองชุดหนึ่ง บัดนี้สองตัวก็สามชุดเห็นบ่ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด แล้วก็มีมีแปลกๆสองห้านี่นะว่าคนละครึ่งนี่นะเนาะ แปลกอยู่เดะว่าห้าสิบคนละครึ่งเนี่ยนะ
ห้าสิบบาทมาแบ่งกันคนละสองยี่สิบห้าตัวสินะ
มาแบ่งกัน นั่นเดียว
นี่แล้วมันบอกเหงาไปโพด
เนาะ แต่เก่าบ่เคยเป็นจั่งซี้เด้ครับ
บ่บ่มี
สองตัวสองหางเท่านั้นอันนี้สามหางเลย
แต่ว่านี่ตั้งให้เหงามาตลอด แต่ว่าหากถือ
ครับ นี่เราซื้อซื้อแต่เท่านั้นแล้วว่าซั่น
ถืออยู่ บัดนี้ไปไปหม้องอื่นหั่น เดี๋ยวคันมีโอกาสก็ค่อยว่ากัน
ครับ
สิพาไปดอกหม้อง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 เคยถือหม้องเคยได้
บ่เคยได้นะติครับ
อยู่ห้วยเสียวหม้องหนึ่ง ตัวนั้นขี่รถผ่านไปสวดก็บอกถือ
นั่น
บ่ได้ตั้งคู่ใส่ก็ยังสิยังยังนี่นำบ่นี่
เออ บ่ได้ยากนี่ติ
เออเห็นเห็นนี่เนาะมา อธิษฐานอยู่พี่ผู้นั้นมาโลดเอิ้นมาโลด
เออง่ายอยู่ซั่น เอากันนั่นก็
อาจารย์กบินเขาห่มกัน
ครับ
อาจารย์กบิน
หม้องหนึ่งก็ อยู่นี่เด้
ที่ไส
อยู่บ้านนั่น อยู่ตลิ่งชันนั่นน่ะศาลย่าหั่นน่ะย่าสินเหียนอยู่ป่าอ้อยเขาเจ้าน่ะอันนั้นก็ให้ถูกเด้หั่นน่ะผมเอายังว่าถูกสองเทื่อก็ยังว่าเทื่อที่สามเพิ่นนั่นตัวบัดนี้
ว่า อยู่ อยู่นั่นอยู่
เพิ่นบ่บ่มาเลี้ยงเพิ่น
อาจารย์กบินไปนำกัน ซุมนี้อภิญญา
อืม
ย่างไปนี่ไปห้อง นี่ล่ะจังซี่ ย่างไปห่มพันยาสูบแล้วนะ พันยาสูบ ย่างหู หลุด
อืม
ไปเมื่อได้แล้ว
<laughs> ได้ง่ายๆซั่น แต่ว่าก็ความสามารถของแต่ละท่านบ่คือกัน
ความสามารถ
ทำแต่ละแม่นครับทำแต่ละหม้องแต่ละองค์บ่คือกัน
อาจารย์กบิน สามารถฟังไก่ฟังหมารู้เรื่อง
ครับ เสียง
ผู้ผู้นี่อาจารย์กบิน
ครับเอ้าซุมื้อนี้เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับ
ยังมี ผมมีเพจอยู่ผมบ่รับเรา
อ่าโอ้ย
บ่รับ
คือบ่รับรองหม้องใดเพิ่นอยู่ไกลปานใด
บ่รับเราซื่อนี่
เพิ่นอยู่ไกลปานใด
คนอำเภอคอนเจริญเดี๋ยวนี้ไปบวชอยู่ทางเก่าทางบ้านนั้น อำเภอกุจับเราสร้างวัดสร้างหยังใจแล้วตัวซุมนี้
อ๋อคือว่า
เงินลังมาเทมาบุญบันบุญบันไปไสบ่ดีบ่อยู่บอกเลขแม่นก็อยู่
ครับ
อาศัย
คือบ่ลองติดต่อเพิ่นแหน่
อาศัยอาศัยว่า สิสิสร้างวัดนี้ อาศัยว่าบอกเลขถูกแล้ว สร้างวัดบ่โดน
เฝ้าสร้างแล้วก็หนีรถติ
สร้างแล้วนี่โลด
ครับ โอ้ยพูดแล้วก็คัก ซุมื้อนี้ก็มีแต่จั่งซั้นแหล้ว
รถปิ รถปิกอัพมีขี่มีผู้ถวายผู้เด้อ
อ๋อสิไปแพ้สิไปเรี่ยไรคือเก่าบ่ได้แล้วมีแต่ทางเดียว
เรีย เรียอะไรบ่ได้บ่มีการเรียอะไรเลยมีแต่ผู้มาสร้าง
มีแต่จั่งซี้มีแต่จั่งซี้โลด ครับ มีแต่ผู้ใดโชคแล้วมาสร้างรถจั่งซี้ใคร
มาเอาเอา คักบ่คักบ่งวดนี้คักคัก คันคักก็ซื้อ คันถูกเชื่อสิให้รถพอ เอาเดียวคันคันถูกนี่ข้อยสิซื้อรถให้
อืม
ถูกอีหลี
ครับ
เราหาถามหมดเลยดิ เป็นเฮ็ดง่าย
ครับ
ก็ผมสิเชื่อนี่ ย่างไปนำกันจริงซะ ขามปั๊บ ฮะหยุด ยายนี่ อยากได้ส่วนบุญ เราบ่มีเสื้อผ้าเราบ่เก็บเงินสด บ้านผมก็เลยโทรเอิ้นพยาบาลออกมาว่าหม้องนี้มีหลุมฝังศพบ่ มี ยายกาเราว่า
อืม
ยายแม่น
บอกเขาซื้อถูกพู้นน่ะ
เออเราว่า เอาถามชื่อเพิ่นดูอาจารย์ชื่อว่าจั่งใด ยายกา
<laughs>
พยาบาลออกมาว่าศพยายกา
โพดแท้ ครับ ทั้งๆที่เพิ่นบ่เคยไปจักเทื่อ
บ่
ครับ เอาขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวผมสิไปบันดุงก่อนบัด
เอาลองลอง
ครับครับขอบคุณหลายๆครับ
เอาซั่นล่ะ คันซั่นก็ โทรถามเด้อโทรถาม
เด้อเด้อสารระดับน้ำเด้
ให้ ผู้อื่นใส่มาเอาให้เนี่ย
ครับครับ
คันเราอยู่อยู่อยู่ โรงหลวงเราหลวงติ
แม่นครับ
อยู่หม่องหม่องเพิ่นว่าสิมาอยู่ป่าอย่างนี่แม่นบ่ก่อนสิกแม่นบ่
แม่นครับแม่นครับ
เอาเลขกันบ่
อยู่หั่นล่ะครับเพิ่นโทรหาผมอยู่นี่ครับ
ผู้เดือนใส่
เอาเลขกันบ่
เออ
เออเอาละมา
นี่ละของนี่มันบ่หลอกไผจักเทื่อ
ไปมาผู้เดียวเนาะ
อืม
เห็นกับว่านั่นว่านี่แล้วก็แล้วไปติบ่ยึดติด
เราละปลูกโม่ว่าซั่น
ที่แท้มัน
ป้าอย่างเราให้ให้เลข
บ่อนอยู่ในน้ำน้ำมันถูกแห
เงอะ
บ่อนอยู่ในน้ำมันปลาอย่างเดียวกูแหเทือนมึงตายอย่างเดียว <laughs> เอาอีหลีตัวมันต้องเฮ็ดมันต้องไปเล่นแบบนั้นดิ
เฮ็ดไปเฮ็ดมัน
เพื่อนน้ำซ่านน้ำบ้านนี่ปานหม้อปลาแล้วผม
ขอสรุปตัวเลขแนวทางของ พ่อตาคนขายปลาเนาะครับเนาะ อ่าเก้าสองเก้าเจ็ด สองห้าแปด ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยบวช เป็นปู่มาเพิ่นก็เคยให้ถูกให้ได้เนาะครับเนาะแอดก็เลย ลงให้เพิ่นซะเลยนะครับ ของพ่อตาคนขายปลา ทางสังคมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขออำลาพาจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตามต่อกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้รับคลิปดีๆและข่าวสารดีๆจากทางช่อง ทองใสพารวย และ ห้าเก้าแปด พารวยครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับผม